SPF_Curtain สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่หมู่บ้านเดลิโคเรสเดนต์รามอินทราหทัยราษฎร์นะคะวันนี้มาพบกับลูกค้าด้วยนะคะคุณนิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ผลงานที่ติดตั้งครับ
สวยมากเลยค่ะผ้าดีสีดีแล้วก็ mood ดีมากค่ะช่างคุณภาพมากเลยค่ะ
ตรงปกไหมครับ
ตรงปกค่ะสีสวยกว่าที่ดูในเล่มอีกค่ะทุกคน
ครับการติดตั้งเป็นยังไงครับ
รวดเร็วทันใจมากค่ะรวดเร็วช่างทำงานดีมาก
รวดเร็วทันใจ ครับ
พูดดีค่ะสุภาพค่ะ
นะครับจุดแรกเลยนะครับเป็นหน้าบ้านเนาะ
ค่ะ
นะครับติดเป็นยังไงครับตรงนี้
ตรงนี้เป็นม่านลอนเทปค่ะเลือกม่านนี้เพราะว่ามันดูเรียบหรูดูแพง
ดูเรียบหรู ใช่
ให้ mood ดีมากค่ะ
ครับแล้วเราก็ติดแบบชนฝ้านะครับถึงพื้นแล้วก็ซ้ายขวาเต็มเลย
ค่ะ
นะครับเป็นจุดไฮไลท์นะครับแล้วก็มีพู่สวยๆด้วยตรงนี้นะครับทำไมถึงเลือกเป็นสีนี้ครับ
มันเข้ากับบัวที่บ้านค่ะแล้วเข้ากับกระเบื้องมันแบบคุมโทนบ้านให้บ้านสีเดียวกัน
เป็นออกสีแนวสไตล์มินิมอลเนาะ
สี เบจสวยแบบว่าดูสวนนั่งเล่นค่ะตรงนี้ก็จะเป็นวางโต๊ะกินข้าว
อ๋อ ก็คือจะมี2จุดที่เป็นม่านโปร่งใช่ไหมครับเพื่อความส่วนตัวเนาะ
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่อันนี้เป็นจุดที่ลูกค้าจะต่อเติมนะตรงนี้ก็จะเป็นครัวเนาะก็ยังไงก็ด้านนอกไม่เห็นอยู่แล้วก็จะเป็นม่านทึบชั้นเดียวใช่ครับ
อันนี้ห้องไวไลฟ์สดห้องทำงานค่ะ
ลูกค้าขายสินค้าใน TikTok ด้วย <laughs> แล้วยังไงไปตามดูนะครับว่าขายอะไรนะฮะ
<laughs> ใช่
เป็นม่านอะไรครับตอนนี้
เป็นม่านม้วนค่ะ
เก่งมากเลยลูกค้าจำได้เลย
ให้ feel แบบทำงานจะได้ไม่ง่วงนอน
เป็นม่านม้วนอันสกรีนนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามองไปเห็นด้านนอกนะครับจะได้แบบไม่รู้สึกอึดอัดเกินไปไลฟ์สดแบบ รู้สึกแบบอยากมองเห็นธรรมชาติก็มองไปข้างนอกได้โดยไม่ต้องเปิดผ้าม่านขึ้นนะครับแล้วก็กันแสงถึง
ค่ะ
95% ตัวนี้
อืม
นะครับก็จะทำให้ดูไม่ทึบไม่อึดอัดเกินไปนะครับแล้วก็ด้านนอกนะมองเข้ามาไม่เห็นนะครับแต่ว่าจุดนี้ สูงเลยถมบันไดอันนี้เรียกว่าม่านอะไรครับ
เออ ม่านพับค่ะ
ม่านพับทำไมถึงเลือกเป็นม่านพับ
อ๋อมันด้วยความที่มันสูงแล้วมันโปร่งค่ะพับมันดูสวย
เห็นว่าชอบด้วยใช่ไหมก็จะเหมือนประเทศไทยรู้
ใช่มัน
ตอนเช้า
เหมือน
เด็กๆอารมณ์นั้น
เหมือนมาก ค่ะค่ะ
นะครับครับจุดต่อไปเลยนะครับอันนี้เป็นห้องอะไรครับ
เป็นห้องจริงๆเป็นห้อง master bedroom ค่ะเป็นห้องนอนใหญ่แต่ทีนี้เรามาไลฟ์สดตอนนี้ช่วงนี้ไลฟ์สดค่ะ
ตอนแรกก็ ต้องไลฟ์สดเนาะเราก็มาติดจุดนี้ให้ก่อนนะครับก็สูงเลยนะครับจุดนี้ก็2เมตรกว่านะครับถึงประมาณ2เมตร70แล้วก็ติดเต็มนะครับเป็นม่านลอนเทป2ชั้นเหมือนกัน นี่เลยสวยงามนะครับแล้วก็มี ตรงนี้เป็นอะไรครับ
เป็นม่านพับค่ะ feel เดียวกับ บันไดเลย อันนี้
ที่เลือกเป็นม่านพับเพราะว่าเป็นหน้าต่างเล็กเนาะ
ใช่
หน้าต่างเล็กก็จะเลือกเป็นม่านพับ แล้วก็ติดใต้แอร์ให้มันเสมอกันทั้ง2จุด โอเคครับห้องสุดท้ายห้องอะไรครับ
อันนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ
ห้องนอนห้องหนึ่ง
ใช่
สังเกตเห็นว่าข้างล่างกับข้างบนคนละสีกัน
คนละสี ใช่
เพราะอะไรถึงข้างบนถึงเลือกเป็นสีนี้
อยากได้สีเทามันดูแบบว่าเขาเรียกอะไรทึบกว่าข้างล่างอะค่ะดูสีมันแบบว่าน่านอนกว่าข้างล่าง
น่านอนถูกต้องครับเพราะว่าถ้าสีเข้มเนี่ยก็จะทำให้กันแสงได้ดีกว่าสีอ่อนนะครับแล้วก็ทำให้อารมณ์รู้สึกเรียบหรูนะดูทำให้เราอยากผ่อนคลายนะครับจะเป็นสีเทาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสังเกตที่บัวกับพื้นเข้ากันเลยนะครับสวยงามมากดูละมุนดู
ดู
smooth ไปเป็นประตูเนาะประตูออกไประเบียงนะครับก็จะต้องการความ p r i v a t ก็เลยติดผ้าโปร่งด้วยนะครับเปิดข้างเดียวนะครับเพราะว่ามือจับเราจะผลักออกไปทางนี้เนาะโอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นม่านพับที่ชื่นชอบนะครับพอครบแล้วทั้งหลังก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนาะนะครับสวยงามประทับใจนะครับอยากทราบว่าเจอร้านเราที่ไหน
ประทับใจค่ะ วันนั้นไลฟ์สดอยู่ค่ะแล้วรู้สึกเขินไม่มีผ้าม่านค่ะเพิ่ง
เขินหมายถึงว่าไลฟ์สดแล้ว
ย้ายเข้า คนภายนอกมองเข้ามา
ไปยืนอยู่ตรงหน้าบ้านห้องหน้าบ้านแล้วคนข้างนอกอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่าพอไลฟ์จบปุ๊บ search หา TikTok เลยค่ะ
search ว่าอะไรครับ
ร้านติดผ้าม่านหาไทยร้านหนองจอกแล้วก็ขึ้นเป็นร้านพี่เขาเป็นร้านแรกเลยก็เข้าไปดูรีวิวค่ะ
ครับ
ว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้างสีโทนไหนอะไรเงี้ยก็ถูกใจก็เลยโทรหาทันทีเลยค่ะแล้วก็นัดวันเลย
เจอคลิปอะไรครับตอนนั้นจำได้ไหม
เจอคลิปพี่ผู้ชายพูดรีวิวบ้านหลังนึงค่ะแล้วเราชอบโทนสีก็เลยติดต่อเขาไปอะค่ะแล้วก็เจอคลิปว่าราคาน่ารักนี่ประเด็นหลักอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนราคาน่ารักค่ะแล้วก็เลยโทรหาเลย
ครับ <laughs> โอเค ครับ รวดเร็วทันใจไหมครับ
ใช่รวดเร็วทันใจค่ะไม่ทักนะโทรเลยโทรปุ๊บนัดเลยค่ะไม่เกิน2
โทรปุ๊บมาปั๊บ
ชั่วโมง
ก็อยู่ไม่ไกลครับเพราะว่าเราก็
ก็ใกล้เลยค่ะ
เวลาตรงกันพอดี
ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้วางใจนะครับก็วันนี้ก็มีของเล็กๆน้อยๆมอบให้ด้วยนะ
ค่ะ
ราคาน่ารักของก็น่ารักเหมือนกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>